ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Animal Town นครสัตว์หรรษาทุกคนพร้อมยัง
พร้อม
ได้สแตมป์อีกแล้วเหรอ
ใช่เหมือนเหมือน
เหมือน The Maze ใช่ไหม
ใช่แต่แต่ที่นี่น้อยกว่า
อ๋ออันนี้มีประมาณหก
เขาบอกว่ามีเกม
หกจุดใช่ปะ
มีเกมเออจิงโจ้ชกมวย
มีเกมจิงโจ้ชกมวยด้วยเหรอโอเค
เขาเขาจะให้วิ่งแล้วมันมีสีเขียวขวาแล้วก็กระโดด
ว้าวโอเคปะ
โอ้เมียแคทน้อยของกูเนี่ย
จริงเหรอมี meerkat น้อยด้วยเหรอ ไม่ใช่ meerkat คาบิบาร่าน้อย
มันจะมีคาคาปิบาร่า
<laughs> ซุปตาใช่ไหม
ใช่
มาตอนสี่โมงเราอาจจะอยู่ไม่ถึงเนาะ พี่ปื้มคิดว่าเราทำภารกิจเสร็จเราจะได้อะไรรู้ไหม
เออไม่ใช่ เกงมะ
กางเกงเหรอไม่ใช่หรอก เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะภารกิจอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แมวเหมียวเหรอ ภารกิจอยู่ในนี้ไหมครับ นี่แมวเหมียวแมวเปอร์เซียเหรอ น่ารักนอนหลับกันอยู่
ไก่ไร
เฮ้ยไก่อะไรอ่ะไก่ฟ้า ไก่ฟ้าสีทอง
จุดเต็ม จุดเต็ม ฟ้า
เจอจุดสแตมป์แล้วเหรอ
อันไหนอ่ะ
อันไหนมีด้วยเหรออันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ไหม
ไหนไหนเราดูก่อนหน้าตาเป็นยังไงครับ ไก่หรือเปล่า
อันนี้มันบอกวันนี้อันนี้มันบอก
เขาบอกว่า กองถ่ายซุปตา นี่ไงกองถ่ายซุปตา
อุ้ย
อ๋อนี่ไง กองถ่ายซุปตาก็คือเขาคือซุปตาสองตัว โอ้โห นี่นะครับเป็นภารกิจแต่ละด่านนะนี่คือซุปตาของด่านนี้เลยนะ ด่านแรกเราจะผ่านแล้วนะ
นี่
นี่ด่านแรกเราผ่านแล้ว ตัวนี้พ่อชอบมาก เนี่ยที่เขาเอาไปเล่นมายากลกันป่ะพี่ปื้ม ใช่ไหม นกพิราบขาววะ โอ้ลิง ลิงกำลังขี่รถไปไหนอะ <laughs> ลิงก็กำลังขี่รถไปไหนอะนี่ไงเราต้องผ่านเกมจิงโจ้ซิ่งนะทุกคน เออโอ้โห เราโยกหลบยังไงอะ ผ่านแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนสามดาว เวลดอนน้องโปรดบ้างน้องโปรดบ้างเกมจิงโจ้ซิ่งอ่านะน้องโปรดหลบขวาหน่อยอ่า <laughs> ชนหนนพี่ปื้มเลย น้องโปรดหลบขวาหน่อยกระโดดไปด้านขวา <laughs> เออกำแพงอยู่ข้างหน้าน้องโปรดหลบหลบกำแพงอย่าโอเค โดดเอออ่า <laughs> นี่นะครับเราก็จะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะ ผ่านแล้ว โอ้น้องโปรดได้พันสองร้อยคะแนน ไปปั๊มไปปั๊มผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอฟ
ผ่านแล้วตรงโน้นตรงโน้น นี่นี่
เอาว่า
อ่าน้องโปรดบ้างน้องโปรด
ไม่เดี๋ยวไม่ต้อง
การสแตมป์นี่เด็กๆชอบไหมครับเพื่อนๆชอบไหมตอนเด็กๆพ่อชอบมากเลยคุณครูสแตมป์ให้สามดาวที่มือเท่มากนี่ นี่ตรงนี้เขาบอกว่าลงยิมคลื่นเกรงนี่ เป็นไง ใครแข็งแรงที่สุดตรงนี้ เราต้องมีภารกิจอยู่แถวนี้แน่เลยเขาเป็นตัวอะไรน้องโปรด จิงโจ้ต่อยมวยนั่นเอง นี่ไงอยู่ข้างใน นี่ลงยิมลงยิม มีใครสนใจจะต่อยมวยกับเจ้าจิงโจ้ตัวนี้ไหมครับ จิงจิงโจ้เขาไม่ต่อยนะรู้ไหมเขาสู้ด้วยอะไรครับ
อ๋อชน
กระโดดถีบขาคู่เลยนะ
อะไร
ขาหลังอ่ะโดดถีบงี้เลยตุ้ม ตุ้มงี้เลยครับ เออ จิงโจ้นะครับเพื่อนๆ ใช่ <laughs> โรงยิมคืนเทียงนี่ไง
อ่าแล้ว
อยู่ตรงไหนภารกิจเราอยู่ตรงไหน เฮ้ยอยู่หลังจิงโจ้นี้หรือเปล่าจิงโจ้ต่อยมวยอ่ะ
มันมองเรา มันมองเราอยู่ข้าง
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เมื่อกี้มันกระโดดไปอย่างเงี้ย
<laughs> กระโดดเร็วเลยใช่ปะ ว้าย เนี่ยงูมีมีด่านงูไหมมีสแตมป์ด่านงูไหมครับ ไม่มีใช่ปะอ้าวตรงลงยิมเรายังหาไม่เจอเลยอ่ะ เขาเรียกว่าไก่โปแลนด์นะทุกคนน่ารักมาก กำลังหาอาหารคุยเศษอาหารอยู่นะ ครับ
มันเจออะไรไม่รู้
โปรดเจอแล้วอ่ะ
มันเจอควาย
พอไปปุ้มเจอควายน้องโปรดมาทางนี้ก่อน อ้าวควายกำลังเลี้ยงอะไรอยู่ครับ
อุ้ย
เลี้ยงนกอีมูอยู่สองตัว นี่นะครับนกอีมูเพื่อนๆ เป็นนกที่ตัวใหญ่มากๆนี่นะครับเราอย่าเข้าใกล้นะครับเพราะอาจจะคิดว่าเราเป็นอาหารได้นะ กระต่ายกระต่ายอยากกินแครอทหรือเปล่า
ไม่มี
นอนหลับอยู่เหรออุ้ยมีกี่ตัวเนี่ยตัวเดียวเหรอตัวใหญ่เหรอ หูใหญ่มาก
ใหญ่
เฮ้ยนี่โอ้ยหูยาวมาก ตัวใหญ่มาก เฮ้ยนี่ไงเราเจอเลยเดินมาตรงนี้เจอเลย
วัว
ทุ่งฟาร์มเฮฮา โอเค ไป
ก็เจ๊จุด
ไหนสแตมป์ต่อยมวยสแตมป์ต่อยมวย น้องโปรดนำเลยน้องโปรดนำอย่างไวเลยทุกคน ไปไหนอยู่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 ไหน <laughs> ไม่ทันน้องโปรดเลย <laughs> น้องโปรดจำทางได้ <laughs> นี่เหรอจริงจริงด้วย นี่จริง จิงโจ้เบ่งกล้ามเลย
ใช่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้
นี่ลงยิมลงยิมคลื้นเครงเลยนะ
นี
อ่ะน้องโปรดอีกใบหนึ่ง
่เอ้า
เอาน้องโปรดปั๊มเบี้ยวไปนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ก่อน
โอเค
เฮ้ย
มามามา
ผ่านแล้วอุ้ยตัวนี้พ่อเพิ่งเห็น ใช่มาล่าไหมครับ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยใช่มาล่าไหม พี่ปื้มใช่มาล่าไหมครับเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่มาล่านี่มาล่า
มาล่า นกเหรอเฮ้ย
จุดสแตม
เขาบอกว่าสนามบิน นี่ อะไรน่านฟ้าสายการบินโอ้โหเป็นนกเหยี่ยว
นี่ไงด้านฟ้าใส่ อันไหนด้านฟ้า
นี่นี่น่านฟ้าสายการบิน
อีกอีกอันเดียว
อันนี้นะน้องโปรดอันนี้น้องโปรดครับ
เฮ้ยเหลืออีกอันเดียวเราจะผ่านแล้วดิ
ตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวทีละคน
นี่เหรอ
นี่ครับ Animal Town
เขาขึ้นมาข้างบน
สนุกมากเลยนะทุกคน
อ่ะเด็กๆชอบ
ภารกิจผ่านไม่ยากเลยเด็กๆชอบครับ
นี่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 อ่ะทีละคนครับ
ตามหาจุดต่างๆให้เรามาสแตมป์ นี่นะครับ เขาอยากคุยกับเรานะ ตรงนี้มาดูนก African Grey กันบ้างครับทุกคน นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นนกที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยนะเพราะเคยได้ยินนะ ฉลาดมากๆ
เอ็กไซโลค่ะ พี่บอกกระบอกเอ็กไซโล
เพเปิลบอกเจออะไรเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไม่มี
เขานอนหลับอยู่ตรงนี้เขากำลังแทะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มาดูมาดู
น่ารักซะด้วยดูขนน่ารัก
มาดูตรงนี้
ช่วย sugar glider ไหม
sugar glider ใช่
ใช่ไหม
sugar glider
ไหนล่ะมองไม่เห็นเลยนี่ใช่ใช่ใช่ sugar glider กำลังอะไรอยู่อ่ะ กำลังทำความสะอาดตัวอยู่ อ้าวร้องเสียงเพราะด้วย ทุกคนนี่ตัวนี้น่าดุหน่อยครับ เหยี่ยวฟัวลิจินอส น่าดุมากเลยครับทุกคนเปเปิ้ลเปเปิ้ลเราเคยเห็นเราเคยเห็น นกอินทรีทะเลเลสเตเลอร์โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ยดูดิ ไปดูข้างหน้าหน่อย
สำนักงานสถิตินะ
ดูดิดูดิดูปากเขาสีเหลืองเลยทุกคน ตัวใหญ่มากว้าว ใหญ่สุดๆเลยอะเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราแย่แล้วครับ เราตามหาด่านสุดท้ายไม่เจอแต่น้องโปรดบอกว่าเจอตัวอะไร น้องโปรดบอกไม่รู้จัก Fennec fox สุนัขจิ้งจอกน้อยเหรอหุยน้องโปรดดูดิน่ารักอ่ะ อุ้ยหูยาว เหมือนหมาเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่พ่อตกใจนะ Fennec fox ตกใจ <laughs>
อยากเอาไปเลี้ยง
จมูกแหลมหูยาวหูใหญ่มากยาวมากรู้ไหมครับความสามารถหูแบบนี้พี่ปลื้มคิดว่าเขาไว้ทำอะไรรู้ไหม
เอาไว้
เอาไว้ ฟังเสียงจากระยะไกล ระวังภัยหรือว่าหาอาหารจากระยะไกลแน่เลย สำนักงานโอละเวงเฮ้ยนั่นไง สำนักงานโอละเวงแสดงว่าอยู่ด้านหลังนี้หรือเปล่า ที่เรามาเล่นเกมจิงโจ้ตรงนี้กันแล้วเรายังไม่ได้เดินเข้าไปข้างหลังอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับเฮ้ย น่าจะใช่แล้วแหละ จริงด้วยตรงนี้เรายังไม่ได้เดินมาเลย เจอเจอไหม เจอเลยเหรอ
เจอแล้ว
เจอแล้วโอ้ยด่านสุดท้าย น้องโปรดเหลือใบสุดท้ายแล้วนะ
แป๊บก่อนเพื่อน
เอาแต้มก่อนเพื่อนไปแล้วเหรอ
เจ็บไปเนี่ย
อุ้ยพ่อใครติดไว้เนี่ย
โอ้ไม่ใช่นะอันนั้นผิดกฎนะอ้าวขวัญใจพี่ปลื้มนั่นเองลิงมาโมเสสนี่ไง เพื่อนพี่ปลื้มเอง ลิงเหมือนกันเลย <laughs> ใช่ไหมพี่ปลื้มเขาเรียกว่าลิงเหมือนกันใช่ไหม โอ้ได้มาแล้วลิงเหรอ <laughs> นี่ดูความน่ารักของเขานะนี่ความขี้สงสัยนะมีอยู่สองตัว
เพื่อนหนูเพื่อนเพื่อนภารกิจเราผ่านแล้ว
นั่นนะสิแล้วเราต้องไปทำไงครับเราไปแลกของรางวัลกันตรงไหนตรงนี้ป่ะนี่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 ตรงนี้เลย
ไปแรก
นครสัตว์หรรษาตรงนี้เลยทุกคน
อันนี้ได้รูปถ่ายรูปกับนกตรงนี้นะครับหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้นะครับ อีกอันหนึงจะเป็นคูปองป้อนอาหารสัตว์นะครับ จะอยู่โซนด้านนอกเดินออกทางนี้ไปสุดทางเลยนะครับ ได้ลุ้นรางวัลสี่ฟองหยิบไปเลยนะครับ
โอ้ยลุ้นรางวัลไข่ด้วยนะทุกคน
น้องโปรดหยิบคนละสองอันกับพี่ปลื้ม
คนละสองบอง
แล้วพี่เปิดให้
เอ
อีกอันหนึง
อีกอันหนึ่ง
หนึ่งลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งนะปล่อยอีกลูกหนึ่ง ใช่
อันแรกนะครับ อันแรกยังไม่ได้นะครับ
อ่ายังไม่ได้ จะมีใครได้ไหมนะทุกคน
ยังไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เหมือนเดิม
ยังไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อีกแล้วใบสุดท้ายใบสุดท้าย
สุดท้าย ยังไม่ได้นะ
ว้า ไป
บายไม่เป็นไร
ไปถ่ายรูปกับนกกันก่อนไม่ต้องเสียใจครับ
บาย อยาก
นี่ <laughs> โอ้ย
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
อ่าน้องปอก็อยากได้ตัวนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวรอนะ
มองกล้องแม่ด้วยหนึ่งสองสามกลัว
<laughs>
โอ้ย
น้องปอทางนี้ <laughs> อ้าว พี่ safety ให้นะครับจะได้ไม่เจ็บแขนนะ
ใช่
<laughs> นี่นกเขา white face นะทุกคนพี่ปลื้มมาถ่ายรูปคู่ด้วยกันแล้วอันนี้ตัวเล็กน่ารัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมองแม่มองแม่
<laughs> เขากลัวตกไงเขากลัวตกไงถ้าน้องโปรดปล่อยแขน
เดี๋ยวนะรอแม่รอแม่
นี่เขากำลังมองหน้าน้องโปรดอยู่นายคือใคร นายคือใคร หลังจากเราทำกิจกรรมเสร็จเราจะได้คูปองป้อนอาหารสัตว์เรามาโซนนี้กันเลยนะทุกคนนี่ คูปองอันนี้เลยนี่ <laughs> กำลังหลับทับกันอยู่ ทับกันอยู่เลย นี่แหละครับผักเลี้ยงเต่าเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเงียบเอา เอาเขาชนกันเขาชนกัน เต่าเขาชนกัน อ่ามาแล้วมาหาน้องโปรดแล้ว อันนี้ตัวเล็กที่สุดเลยของในคอกนี้เลย เขาเดินมาหาน้องโปรดแล้ว น้องโปรดเราขอหน่อยนะ งับโอเค ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย เอ้า <laughs> โดนแย่งจากปากเลยเจ้าตัวใหญ่แย่งไป เข้าไปด้านในเลยครับ เข้าไปด้านในเลย วายอย่าระวังหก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 ถือไว้ ถือไว้โดนลุมแล้วไว้ เกือบหกเลยพี่ปุ้มไม่ทันตั้งตัวเลย ถือไว้ถือตรงๆถือตรงๆถือตรงๆ
พ่อช่วยด้วย
<laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> เห็นด้วยพี่ปุ้มบอกขอร้องขอชีวิตเลยอ่ะ
ด้วยช่วยด้วย
นี่นะครับเขารอกินกันอยู่นะเนี่ย
เอาสองตัวนี้ออกไป
เอามามามาเฮ้ย ปล่อยปล่อยถ้วยมาให้พ่อ เนาะอย่าทำหกนะนาย โอเค นี่อยู่บนมือพ่อเลย ตกใจเลยเหรอ เขาจู่โจมเลยที่นี่ตัวใหญ่นะ <laughs> ผ่านหัวไปปื้มเลย
ขอขอหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วอ่ะกินไวมาก <laughs> เดินลุมอย่างรวดเร็ว
ตาลุงแต่ละเร็ว
น่ารักไหม
น่ารัก
เอ้ยน่ารัก
สามตัวเลยถามว่าอย่าทะเลาะกัน อย่ามาทะเลาะกันบนมือพี่ปลื้มนะ
กลัวมันกัดมือมันอ้า
วาย
อ่ะน้องฝนให้ให้เลยให้เลยลูก โอ้โห แก
เล่นเล่นเร็วเลย
อ่ะแกหิวอยู่พอดีไปเถอะเข้าไปอีกหน่อย มาแล้วมาหาที่โปรดแล้ว โอ้แกหิวมาก
โอเคครับวันนี้เราก็สนุกสนานกับ Animal Town นะครับเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากลับก่อนเนาะ
นี่เราซื้อของเล่นมาด้วย
อ้าวเราได้ของเล่นกลับมาด้วยนะ <laughs> นี่ของเล่นของพ่อตอนเด็กๆเลยนะเนี่ย
พ่อดูนี่ดูนี่
ยืดยาวเลยใช่ไหมโอเคนี่ครับเขายังมีงานอีกสองงานที่รออยู่วันข้างหน้านะถ้าเรามีโอกาสเราจะมาถ่ายให้ครบเลยนะเพราะว่างานนี้เรามาแล้วคราวที่แล้ว งานเขาวงกตแล้วก็งานล่าสุดโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ